บ้านไม้เอก สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบ้านแบบพร้อมยกขนาดหกคูณหกเมตร สองห้องนอน หนึ่งห้องโถง หนึ่งระเบียงหน้าบ้านกันค่ะ ท้ายคลิปนี้มีโปรโมชั่นดีๆมาแจกด้วยนะคะ บันไดหน้าบ้านสามขั้นพร้อมประตูกันสุนัข ทางร้านจะใช้ลูกบันไดหน้าสิบเต็มเท้าทุกลูกค่ะ ประตูหน้าบ้านเป็นประตูกระจกบานเลื่อนคู่ ใส่รางเลื่อนอย่างดีเลยค่ะ ตัวระเบียงขนาดสามคูณหนึ่งจุดห้า เมตร มีพนักพิงเล็กๆไว้สำหรับนั่งเล่นหน้าบ้านค่ะ ภายในห้องโถงขนาดสามคูณสี่จุดห้า เมตร กรุผนังภายในด้วยดูราบอร์ดทาสีครีม พื้นภายในตัวห้องทางร้านจะขัดแต่งลงสีลงเงาให้สวยแบบนี้เลยค่ะ ฝ้าเพดานเป็นแบบฝ้าเรียบ มีประตูออกหลังห้องให้สำหรับต่อเติมห้องน้ำห้องครัว ตัวผนังภายในทั้งหมดทางร้านใช้ของ เอส ซี จี เป็นแผ่นดูราบอร์ดค่ะ ห้องนอนแรกขนาดสามคูณสาม เมตร ผนังภายในกรุด้วยดูราบอร์ดทาสีครีม ฝ้าเพดานเป็นแบบฝ้าหลุมสี่เหลี่ยม หน้าต่างกระจกบานกรอบรูปบานยาวสวยๆแบบนี้ทั้งหลังเลยค่ะ ตัวประตูห้องจะเป็นประตูลูกฟักแปดเต้า เป็นไม้แท้ ทางร้านนำไม้เก่ามาแปรรูปใหม่ค่ะ ห้องนอนที่สองขนาดสามคูณสาม เมตร ภายในกรุด้วยดูราบอร์ดทาสีครีมเช่นเดียวกันค่ะ ฝ้าเพดานเป็นแบบฝ้าหลุมสี่เหลี่ยม โครงสร้างบ้าน พื้นที่ใช้ปู ผนังภายนอกตัวบ้าน ฝ้าเพดานภายในห้อง ประตู หน้าต่าง ทางร้านใช้เป็นไม้เนื้อแข็งเก่ารวมทั้งหมดค่ะ รับประกันว่าไม้ทุกชิ้นเป็นไม้เก่าที่นำมาขัดแต่งแปรรูปให้สวยก่อนนำมาสร้างบ้านค่ะ ไม่มีการย้อมแมวนำไม้ใหม่มาใช้ปนกันแน่นอนค่ะ พื้นที่ภายในห้องโถงโล่งกว้างแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูหลังบ้านกันค่ะ ผนังภายนอกเป็นฝานอนแบบเกล็ด เป็นไม้ฝาหน้าหก ผ่าแปรรูปมาจากไม้สองคูณหกนิ้ว หลังคากระเบื้องล้อนคู่ เอส ซี จี สีเปลือกมังคุด ใส่ฉลุหลังคารอบตัวบ้าน เป็นงานฝีมือทำชิ้นต่อชิ้น สวยมากๆเลยค่ะ บ้านหลังนี้เปิดโปรโมชั่น ปกติขายหน้าร้านอยู่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทค่ะ หากซื้อวันนี้ยกไปติดตั้งหน้างานได้เลยโดยไม่ต้องรอสร้าง ในราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มีเพียงหลังเดียวเท่านั้นนะคะ หรือจะเข้ามารับชมบ้านตัวจริงที่หน้าร้านก่อนก็ได้เช่นกันค่ะ ร้านเปิดทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเลยค่ะ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ สองสามหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ จะพามาดูช่วงล่างกันนะคะ เสาเราจะใช้หน้าใหญ่ๆเลยค่ะ คานหน้า สิบเอ็ด แปรรูปมาจากคานหน้า สิบสอง ค่ะ เป็นไม้ยาวชิ้นเดียวใหญ่จุใจมากเลยค่ะ ช่วงล่างระวางตรงแน่นๆ ระยะห่าง สามสิบห้า เซนติเมตร เป็นไม้ยาวทั้งหมดไม่มีไม้ต่อ เวลาเดินบนบ้านไม่ยวบยาบแน่นอนค่ะ